วันนี้พามาดูนะครับLG ตัวนี้นะครับ มาจาก รับ เซ็นเซอร์ไม่ได้นะครับกดสวิตช์ปิดไม่ได้นะครับ ก็ทางผมได้ทำการล้างแจ็คชุดนี้นะครับ สำหรับ LG นะครับเพื่อนๆเวลาล้างแอร์นะครับให้ระวังกันด้วยนะครับ LG นะครับ นี่ไฟติดอยู่นะครับไฟติดอยู่พัดลมหมุนอยู่ พัดลมหมุนอยู่ก็ตอนนี้เปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ได้แล้วนะครับ ก็มาตอนแรกมันมีอาการเสียนะครับมาจากจุดนี้นะครับ มาจากจุดนี้รอยต่อนี้ชุดนี้นะครับ เวลาล้างนะครับให้ระวังกันด้วยนะครับใช้โบเป่าให้สะอาดนะครับ กับจุดนี้นะครับ ส่วนมากมันจะมีปัญหาตรงนี้จุดนี้นะครับแจ็ค สำหรับ LG นะครับ เฉพาะ LG นะครับ แจ็คส่วนนี้นะครับส่วนนี้ นะครับ แจ็คตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสนิมบ่อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการใช้ทินเนอร์หรือว่า แอลกอฮอล์ล้างนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนนี้นะครับแจ็คตัวนี้นะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันรับรีโมทไม่ได้หรือกดสวิตช์ ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนแจ็คชุดนี้นะครับมันจะแยกออกมาได้นะครับของ LG นะครับ อาการเสียก็คือรับรีโมทไม่ได้แล้วก็กด power ตัวนี้ กดสวิตช์ power หน้าเครื่องไม่ได้นะครับ ตัวนี้เพราะชุดรับรีโมทจะอยู่ กับชุดนี้นะครับ กับEVR 625405.01นะครับตัวนี้ครับ แจ็คตัวนี้มันจะมีปัญหานะครับแต่ตัวนี้ ชุดนี้จะมีขาอยู่นะครับให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนชุดนี้ ถ้าเกิดรับรีโมทไม่ได้นะครับ ชุดนี้นะครับ มายกชุดเฉพาะสายสัญญาณนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแต่ของผมตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมต้อง ล้างแล้วก็ทำความสะอาดนะครับก็ได้อยู่นะครับ บางตัวก็ต้องเปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดเป็นสนิมเยอะนะครับมันจะเป็นสนิมตรงรอยต่อครับ จุดอ่อนของมันเลยนะครับสำหรับ LG รุ่นนี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำการล้างนะครับ ต้องเป่าให้สะอาดนะครับ ถ้าเป่าไม่สะอาดจะมีปัญหาเวียนมาหาเราอีกทีครับสำหรับคนที่ล้างแอร์นะครับสำหรับแอร์ตัวนี้ สำหรับ LG หน้ากากประมาณนี้นะครับ LG ตัวนี้นะครับ รุ่น X13AN HNC นะครับ 162B ตัวนี้มัน 12,000 นะครับ เป็นน้ำยา22นะครับตัวนี้ 11,942 BTU นะครับตอนนี้ นะครับเอาเลยมาพ่ายดิ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งแจ็คเวลาเราประกอบนะครับ เวลาเราประกอบ เดี๋ยวมาดูตอนเราประกอบนะครับตัวนี้ตั้งให้มัน ตั้งบนนี้ก็ได้ กันว่า แค่นะโอเค ตัวนี้นะครับ ก็มันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เวลาเราประกอบ ก็เดี๋ยวลองให้ดูก่อนนะครับลองให้ดูก่อน ก็เสียบประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้สวิตช์นะครับสวิตช์จะอยู่เข้ากับตัวนี้ อยู่ที่หน้ากากบริเวณนี้นะครับเสียบตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเสียบปลั๊กนะครับมันมีเสียงดังติ๊ดก็แสดงว่า ชุด นะครับ เมนบอร์ดนะครับบอร์ดทำงานนะครับฟังเสียงดูครับ สำหรับ LG นะครับประมาณนี้นะครับ แสดงว่าบอร์ดทำงานแล้วนะครับมีเสียงนี้ก็แสดงว่าตัวบอร์ดเรา ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วถ้าเกิดอาการรับรีโมทไม่ได้แล้วก็คือเช็คตัวนี้นะครับตัวรับรีโมทแล้วก็ตัวสายชุดนี้นะครับ ให้กด power ขึ้นแล้วนะครับติดแล้วไฟติดแล้วนะครับไฟติดแล้ว ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบนะครับ ถอดแจ็คตัวนี้ แล้วก็ใส่น็อต2ตัวนะครับ ใส่น็อต2ตัว น่าจะนี้นะครับ ผิดด้าน อยู่ประมาณนี้น็อต2ตัวนี้นะครับ เป็นน็อตเล็กนะครับขนาดเล็ก น็อตขนาดเล็ก2ตัว แล้วก็สวิตช์ power อยู่นี่นะครับ สวิตช์ power มันตัวนี้จะมีแต่สวิตช์ power อย่างเดียวไม่มีตัวอื่นนะครับ กดจากด้านฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็น็อตตัวนี้ เวลาเราประกอบฝาเข้าไปแล้วค่อย ต่อซ็อกเก็ตอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ LG ทำน็อตเข้าไป พออยู่ไม่ต้องแน่นนะครับ อันนี้ก็ปิดฝาครับ ฝาตัวนี้ สายไฟชุดนี้ เดี๋ยวค่อยจัดอีกรอบ นั่นอยู่ไหนสายไฟ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอา สอดเข้าไปด้านข้างนี้ ข้างมอเตอร์ครับ เดี๋ยวสายไฟ ออกหลังครับ ออกหลังแล้วก็ชุดนี้นี่คือแจ็คนะครับที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ ก็ใส่ฝาครอบก่อนนะครับ สำหรับ LG ก็ประมาณนี้ ด้านบน ล็อกด้านบนก่อนเช็คล็อกด้านบนก่อนอยู่ที่อยู่ถ้าอยู่แล้วก็ น็อต3ตัวบริเวณนี้นะครับ3ตัว1 2 3แล้วก็ตัวล่างเป็นฝาครอบแบบ1 2 3ตัวนี้เป็นตัวล็อก แล้วก็มีน็อตนะครับเรือยนี้ สี่ล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับ กดเข้าไปแล้ว กดขึ้นไปนะครับ เวลาถอดล้างก็ประมาณนี้นะครับ ติดอะไรอีก ติดอะไรติดอะไรอีก เดี๋ยวใส่ล็อกเข้าไหม ฝาล็อก แล้วตรงนี้อีกตัว รอง เอาก็หน้าจบ รองประมาณนี้ ก็ว่า ประมาณนี้ก็ว่า เข้าหน้า ไม่ใช่ แล้วก็ใส่ ครอบหน้านี้แล้วก็จบ หักหมดแล้วหักหมดแล้ว มาหักหมดแล้ว มาใน ยัดเข้าไป เรียบร้อย จบ ครับผมขอบคุณครับ ไม่ต้องอะไรแล้ว ขอบคุณครับจบครับ นะครับเบื้องต้น ประกอบแอร์เบื้องต้น LG นะครับผมขอบคุณครับ